คุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งอาชีพที่บอกได้เลยว่าเป็นศาสตร์แห่งศิลปะการแสดง แต่บุคคลที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงครับ เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนการแสดง แต่วันนี้เขาอยู่กับเราแล้วครับ ขอต้อนรับครูเบิ้มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียก
สวัสดีครับ
ครูเบิ้ม อ่าเพราะเป็นครูสอนการแสดง
ได้ครับ
เปิดโรงเรียนสอนการแสดง
ครับผม
คำถามแรกเลยอยากจะถาม
ครับ
ตรงๆเลย
ครับ
เชื่อในเรื่องขององค์พญานาคไหม
จริง ๆ ก่อนหน้านี้ผมไม่เชื่อนะครับ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
อืม แต่ตอนนี้คือแบบก็ต้องเชื่อแล้วอะครับ เพราะว่าแบบชีวิตที่เปลี่ยนไปได้ก็เพราะว่าพญานาค
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นจากการที่ได้เชื่อเรื่องของพญานาคเป็นยังไงครับ
ครับ ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็คือเรา เราก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง ๆ ของเรามามากมาย เพราะว่าเราทำงานศาสตร์นี้ ใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
เอ่อ มี มีคนมาทัก
ครับ
เริ่มมีคนมาทักว่าแบบ เฮ้ย พี่เบิ้ม พี่เบิ้มเกิด เอ่อ ราศีเนี้ย เกิดวันเดือนปีเกิดเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ควรจะบูชาพญานาคนะ ชีวิตจะได้ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องแบบของความเชื่อ อะไรอย่างเงี้ย เรา
ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของความเชื่อเนี่ย เราทำอะไรบ้าง ที่บอกว่างานศิลปะ เปิดโรงเรียนอะไรยังไงบ้างตอนนี้
อา ก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นทั้งนักแสดงด้วย แล้วก็แบบเป็น
อ่ะ
acting coach ด้วยนะครับแล้วก็เปิดสถาบันสอนด้วย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
สอนการแสดง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม เริ่มต้นก็ไม่ได้สวยงาม
ก็
ไม่ได้สวยหรูสักเท่าไหร่แน่เลย
เริ่มจากห้องแถวเล็ก ๆ เลยครับ
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ย คือตอนแรกเราเป็นพนักงาน เราเป็นครูพนักงานในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วจากนั้นก็คือเริ่มออกมาเปิด อยากเป็นครูเอง อยากเปิดโรงเรียนเอง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาแบบล้มลุกคลุกคลานปากกัดตีนถีบ
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แบบออฟฟิศที่มาเป็นโรงเรียน
อืออือ อือ ครับ
คือตอนนั้นเป็นห้องแถวเล็กมาก
อืม
แล้วจากนั้นคือ ลูกศิษย์ก็เริ่มจากคน สอง คน สาม คน อะไรอย่างเงี้ยครับจนตอนนี้เปิดมา
ครับ
เก้า ปีแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นคืออยู่ในประมาณ
อืม
สองสาม ปีแรกเนี่ยจะแบบ มีแต่คนบอกเปิดไปทำไม เปิดไปก็เจ๊ง
คำดูถูกต่างๆนานาก็ไม่ได้ทำให้ครูเบิ้มถอดใจ ซ้ำยังได้กำลังใจจากสิ่งที่ศรัทธาเข้ามาช่วย
เริ่มเข้ามาบูชาองค์พญานาคตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอ่อ ประมาณเมื่อ สาม ปีที่แล้วครับ
อะไรคือเหตุการณ์ที่เข้ามา ที่ทำให้เราเข้ามาได้อยู่กับองค์ท่านได้สัมผัส
ตอนแรก ตอนแรกมีคนมาทัก พอมีคนมาทัก ๆ ๆ ๆ เราก็รู้สึกว่า เออ อะ ลองดูก็ได้ ลองดูก็ได้ แต่ก็ยังไม่ลองสักที ก็คือแบบ
ครับ
ไปไหว้พระ ไปไหว้พระต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็พอเจอองค์พญานาคเราก็ไหว้ เราก็บูชาทั่วไป
ก็เหมือนทั่วไป ทั่วไป
แต่มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตรงที่ว่า คืนนั้นเรา เราเครียดมาก เรารู้สึกมันมีปัญหาปัญหาหนึ่งอะครับที่เราหาทางออกไม่เจอ เรารู้สึกว่า ตอนเนี้ยโรงเรียนสอนการแสดงเดี๋ยวใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
ครับ
ค่าเช่า
อา
ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ค่าทุกอย่าง
มัน <tsk> อย่างงี้ครับ <coughs> มันเปลี่ยนจากบทบาท จากคนที่ได้รับเงินประจำ เงินเดือนกลายเป็นคนที่หาเงิน
ครับ ใช่ครับ
และต้องมาจ่ายค่าใช้จ่าย
ถูกต้องครับ แล้วทีนี้คืนนั้นเป็นคืนที่เครียดที่สุดเลยครับ นอนมือก่ายหน้าผากเลย
ครับ
แล้วแบบ
<chuckles> อืม
ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ขาขึ้นเลย ขาขึ้นก่ายหน้าผากเลย ช่วงนั้น
ใช่ครับ แล้วทีนี้ฝันครับ
อืม ครับ
เอ่อ มี คือฝันว่าใน ในฝันเนี่ยมี เหมือนมียายแก่ ๆ
เออ
เอาเพชร เหมือนเพชรพญานาคนะครับ แบบ
ครับ
มาวางไว้ที่หน้าบ้าน คือเราอะอยู่ห้องแถว
อา ซึ่งมันไม่ใช่บ้านเราแน่นอน
ไม่ใช่บ้านเรา แต่ว่ามียายคนเนี้ยเอาเพชรพญานาคอันเนี้ยมาวางไว้ตรงหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วมาดู
ความฝันบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันแต่สำหรับครูเบิ้มความฝันที่เกิดขึ้นมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ
ตอนที่ฝันว่ายายแก่ ๆ เอาลูกแก้ว หรืออะไรที่บอกว่าเหมือนเพชรพญานาคมาวางไว้
ครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นองค์พญานาค เป็นขององค์พญานาค?
คือ ณ ตอนนั้นน่ะไม่รู้ แต่ว่าเพิ่งมารู้หลังจากนั้นน่ะครับ
ครับ
มีคน เหมือนเราไปเล่าให้คนฟัง แล้วก็บอกเนี่ยเพชรพญานาคแน่เลย น่าจะเป็นแบบเพชรพญานาคนะ ไปหามาบูชาสิ อะไรประมาณเนี้ย
อื
แต่ว่าเราก็
ม
คือเราไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องนี้อะ
แล้วตอนนั้นเราศรัทธาองค์พญานาค
ก็
แล้วหรือเปล่า หรือยังไง?
ก็ไหว้ธรรมดาครับ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องบูชาหรือว่า
เจอก็ไหว้ทั่วไป
ใช่ครับแต่วันนั้นพอดีว่าเราไปวัด
อา โอเค
แล้วก็เป็นวัดที่แบบมีองค์พญานาคอยู่ริมน้ำ อย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไปไหว้ ขณะที่เรากำลังนั่งหลับตาขอพรหรือไหว้อยู่อะในช่วงที่เรากำลังช็อตเงินหรืออะไร
อะฮะ อา ๆ ครับ ๆ มีปัญหารุมเร้าเลยตอนนั้น
เรา ใช่ครับ เราเห็นภาพภาพนั้นเกิดขึ้นมาอีกแล้ว
ภาพไหน?
ภาพที่ยายเอา เอา เอาเพชรพญานาคอันนี้มา
มันเป็นจิตใต้สำนึกเราหรือเปล่า ว่า ว่า ว่าเรา ว่าเราปลูกฝัง ผูกจิตกับสิ่ง สิ่งนั้นหรือเปล่า?
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ามัน มัน มันคืออะไร แต่ว่าขณะที่กำลังไหว้สวดมนต์ขอพรเนี่ย
ครับ
หลับตาไปปุ๊บ
อ๋อมันมา
ภาพนั้น ภาพนั้นมา
มันมา
เราก็เลยยังไงกันแน่ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วความรู้สึกตอนนั้นมันรู้สึกยังไงครับ ตอนที่แบบเราหลับตาแล้วเห็นภาพเดิมเหมือนที่ยายเอามาวางตอนนั้น
ก็รู้สึกว่ามันต้องมี คือกำลังมีใครมาบอกอะไรเราสักอย่าง
อ๋อ
ว่าเหมือน เหมือนมีคนมาหาทางออกอะไรให้เราสักอย่างอะครับ แต่ว่า
ครับ
เราก็ยังไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ
จนตอนนั้นเนี่ยพอเดินกลับจากวัด
ครับ
ก็มีพระทัก
ครับ
ว่าแบบ เอ่อ โยมเนี่ย โยม โยมมาไหว้ตรงเนี้ยถูกแล้วนะ ดีมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยโยมควรบูชา
อืม
โยมควรมีบูชาไว้ที่บ้านนะ
สิ่งที่พระท่านทักอาจจะเป็นไปได้ว่าครูเบิ้มและองค์พญานาคนั้นจะต้องมีความเกี่ยวพันหรือว่ามีดวงที่สมพงษ์กัน
ก็เลยแบบไปหาหมอดู
ครับ
ก็ไปแบบเหมือนให้เขาดูดวงว่า
อา ๆ ๆ
เนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเกิดจากอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง เอ่อ ท่านก็บอกว่าเราอะมีดวงสมพงษ์กันที่เราควรจะต้องบูชาพญานาค
อื
เขาพูดอย่างนี้เลย แล้วเขาบอกว่า
ม
เอ่อ แล้วชีวิตจะดีขึ้น
ครับ
จากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าน่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็นเพชรพญานาค อันนี้เราก็เปิดตำราศึกษาว่า อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรที่มันเป็นอย่างนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ๆ ๆ หลังจากที่หมอดูทัก
ครับ ก็กลับไปที่วัดนั้นอีก
ครับ
แล้วก็มีคือที่วัดเขาก็จะมีแบบเหมือนเหมือนเกี่ยวกับพญานาคขายอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่าให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับๆ ๆให้เอ่อให้เช่าบูชาครับ
ใช่ครับ เราก็เราก็ไปได้แบบเป็นอ่าง เขาบอกว่าอย่างอย่างเราเนี่ยต้องบูชาที่เป็นแบบอ่างและอยู่ในน้ำด้วย
อืม
ด้วยด้วยดูจากวันเกิดราศีอะไรต่างๆเงี้ยครับ
ครับๆ ๆ
เราก็เลยไปเช่าบูชามาที่เป็นอ่างเงี้ยฮะแล้วก็มีองค์พญานาคแล้วก็มีลูกแก้วหมุนอยู่ ซึ่งลูกแก้วนั้นเราก็เลือกสีเดียวกับที่เราฝัน
เออ อ๋อ
ให้เป็นสีแดงก็คือแบบ
ครับ ๆ
พอมาวางไว้ที่หน้าออฟฟิศจากเป็นห้องแถวเล็กนะฮะ
ครับ
มาวางไว้ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบอยู่ๆก็มีคนโทรมาเรียนอยากเรียนการแสดงแล้วที่ที่สำคัญเลยก็คือมีหลานรัฐมนตรี
ครับ
โทรมาขอเรียนการแสดง
ครับ มันเหมือนกับเป็นเรื่องบังเอิญที่ ที่มันเกิดขึ้นเอง หรือว่าอะไรยังไงครับ?
ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นแบบคือบางทีมันก็ดูเหมือนบังเอิญแต่บางทีมันก็ไม่เชื่อมันก็ไม่ได้อะฮะเพราะว่าแบบทำไมพอเรามาบูชาปุ๊บ
ครับ อืม
แล้วแล้วมันมีอะไรดีๆเข้ามาทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราเครียด
เรา เราก็ทำเหมือนเดิมมาตลอด
เหมือนเดิมมาตลอดครับไม่มีกลยุทธ์การตลาดใหม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนใหม่เลยคือบางทีมันก็เหมือนฝันนะฮะบางทีมันก็เหมือนฝันคือจนถึงทุกวันนี้ก็ยังจำภาพที่ยายคนนั้นเอาเอาเพชรพญานาคอันนี้มาวางไว้หน้าบ้านซึ่งบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็หลังคล้ายๆกับบ้านในฝันหลังนั้น
<clears throat> อืม เออๆ
ความโชคดีที่เกิดขึ้นกับครูเบิ้มมันเหลือเชื่อเกินกว่าจะคาดเดาว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าจะต้องเป็นองค์พญานาคที่บูชาแน่นอน
ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่ายายคนนั้นคือใครหรือ
เออ ๆ ๆ
ที่ที่เอาเพชรอันนี้มาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วมีวิธีการบูชาองค์พญานาค หรืออะไรยังไงบ้างครับ โดยส่วนตัวของครูเบิ้มเนี่ยครับ
ครับ คือส่วนตัวของผมอะคือจริงๆเอ่อผมควรจะบูชาพญานาคที่อยู่ในน้ำ
ครับ
เอ่อเพราะว่าเราเกิดธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อก็พยายามแบบเติมน้ำให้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 ไม่ขาดคือพยายามไม่ให้น้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราบูชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อก็ไหว้
อืม
ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ชีวิตตอนนี้กับช่วงที่ผ่านมามันแตกต่างกันเยอะไหม?
ก็จากเมื่อก่อนคือเป็นคนที่เคยไปของานจากคนอื่นไปขอให้เขามาเรียนการแสดงกับเราไปเอ่อไปขาย
ครับ อาๆๆครับ
คอร์สอะไรต่างๆมากมายทุกวันนี้คือมีแต่คน walk in เข้ามาหาเราแล้วก็มีผู้ใหญ่เอ่อให้โอกาสให้เราได้เป็นผู้จัดซีรีส์ด้วย
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่า มัน
มันนอกเหนือจากโรงเรียนสอนการแสดงแล้วนะ ถ้าอย่างงั้นน่ะ
ครับ
มันเหมือนว่า เหมือนกับว่ามันมีโอกาสใหม่ ๆ เข้ามา มีงานใหม่ ๆ เข้ามา อย่างเงี้ยเหรอครับ?
ใช่ครับมันรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับดีขึ้นจริงๆ
อืม
ถึงแม้ชีวิตครูเบิ้มจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากก็ตามแต่ความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาคก็ยังคงมีอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย
และทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะแบบบูชาหรือว่าพอไปเจอที่ไหนก็จะแบบสะสมอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ ก็ยังบูชาต่อเนื่องมาโดยตลอด
ใช่ครับ
สุดท้ายครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังคิดจะบูชาองค์พญานาค หรือว่าบูชาอยู่ไหมครับ?
คือเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่าความศรัทธาส่วนบุคคลถ้าสมมติว่าเหมือนตอนแรกเนี่ยที่เราไม่ไม่ได้ศรัทธาหรือไม่ได้เชื่อเลยต่อให้เราเอามาบูชาก็ก็ไม่ได้ทำให้แบบชีวิตเราดีขึ้นหรอกถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าดีกับตัวเราแล้วก็ท่านให้อะไรกับเรามากเราก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียหายหากเราจะแบบบูชาอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆๆ อืม ครับ เคยขออะไรไหม?
อยากขอครับแต่กลัวกลัวขอเยอะไปอะไร
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณครูเบิ้มมากที่มาพูดคุยประสบการณ์เกี่ยวกับองค์พญานาคในวันนี้
<laughs>
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ